สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 7 เดือน 12 ปี 68 กับแนวทางฮานอย สูตรมัดรวม4น้อยนะครับ วันนี้ไปกันแบบเร็วๆนะครับ วันนี้ปกติ เกือบไม่ทันแล้วเชฟหนุ่มรีบมาจากบ้านนะครับ ปกติจะลงให้คลิปช็อตคลิปสั้น วันนี้ขอลงคลิปประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับผม ครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ก็แตก 3 ตัวโต๊ดกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม สำหรับกาชาดออก 339 กับ 26 ก็มา 3993 ตัวเน้นนะครับผม ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็ให้ 3993 นะครับ พิเศษออก 193 กับ 18 นี่ครับ 3 ตัวตรงไอ้3ตัวโต๊ดแล้วก็ 2 ตัวเน้น ส่วนรอบปกติออก 526 กับ 04 ก็มา 04 นะครับ ส่วนรอบ VIP ออก 707 กับ 03 ก็มาครับผมมาครบ สำหรับ ตัวเด่นนะครับ 0 มา 1 มา 1 มาก็มา 1881 3 มา 9 มาวิ่งรูด 0 มานะครับ มาครบแล้วครับผม ตามต่อของวันที่ 7 เลยนะครับ ไปแบบเร็วๆนะครับ วันนี้สูตรมีเบิ้ลนะครับ สูตรมาเบิ้ลนะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้วันที่ 7 นะครับ เดือน 12 ปี 68 นะครับ ฮานอย วันนี้นะครับ รวม 4 นอยนะครับผม เด่นนะครับ เดือนที่ 2 นะครับผม 4 6 แล้วก็ 9 นะครับ วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดที่ 2 นะครับผม 24 25 26 แล้วก็ 27 นะครับ 46 47 48 แล้วก็ 49 นะครับ 65 67 68 69 ครับ 91 92 93 แล้วก็ 94 นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น 22 นะครับผม 44 66 แล้วก็ 99 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับผม 9 4 6 6 4 2 4 5 2 2 4 9 ครับผมประมาณนี้ แนวทางของวันที่ 7 นะครับผม วิ่งลูกที่ 2 นะครับ วันนี้เด่น 2 กับ 4 นะครับ เน้น 2 2 4 4 6 6 5 9 2 9 4 6 กับ 6 2 6 4 2 ชุดเบิ้ล 2 2 กับ 4 4 นะครับ วันนี้สูตรมีเบิ้ลนะครับผม ครับผมขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ